ขณะนี้นะครับผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บูธของ Great Wall Motor ครับ พี่แอ๊กครับ ปีนี้ Great Wall Motor มีรถอะไรใหม่และน่าสนใจบ้างครับ
ครับก็ที่เด่นๆของบูธนี้ก็คือ ORA Grand Cat นะครับที่เราเห็นโฉมในงานนี้เองนะครับแล้วก็มีส่วนใหญ่ก็มีตัวที่เราเคยเห็นมาบ้างแล้วก็คือ ORA Good Cat แล้วก็มี ORA Good Cat จี ที นะครับแล้วก็มี Haval เอส ซิกซ์ ที่เป็นตัว Plug-in Hybrid ด้วยนะครับแล้วก็มีตัว Jolion นะครับก็มากันครบทีมนะครับแล้วก็เป็นรถที่รถไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะได้ความนิยมสูงมากนะครับในงานนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าแต่ละคันนั้นมีหน้าตาแล้วก็มีรายละเอียดอย่างไร ขอเรียนเชิญครับ Great Wall Motor เดินหน้าสร้างปรากฏการณ์เขย่าวงการยานยนต์ไทยส่งท้ายปี ในฐานะบริษัทที่ให้บริการเทคโนโลยีอัจฉริยะระดับโลก Global Intelligence Technology Company จัดทัพยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ร่วมแสดงในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า ชูแนวคิด GWM Light the Future สะท้อนความเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าของไทย เอ็กซ์ อี วี Leader ด้วยไฮไลท์พิเศษมากมาย อาทิการเผยโฉม ORA Grand Cat ครั้งแรกในไทย การเปิดตัว ORA Good Cat ห้าร้อย Pro รุ่นย่อยใหม่ของเจ้าเหมียวไฟฟ้าขวัญใจมหาชนที่มาพร้อมสีใหม่ Pistachio Green พร้อมเปิดให้จองสิทธิ์ ORA Good Cat ในราคาใหม่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการส่งมอบรถยนต์รอบใหม่จำนวน สองพัน คัน การเปิดตัว New Haval เอส ซิก Hybrid เอส ยู วี โฉมใหม่ที่หรูหรายิ่งขึ้น และการกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งของรถยนต์ เอส ยู วี Off-Road สุดหรูสำหรับนักขับขี่สายลุย แท้ง ห้าร้อย เอช อี วี พร้อมด้วยการจัดแสดงทัพรถยนต์ยอดนิยมอีกหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น All New Haval เอส ซิก Hybrid เอส ยู วี Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี Ora Good Cat และ Ora Good Cat จี ที รวมไปถึงเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะสุดล้ำ ข้อเสนอสุดพิเศษ และสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับลูกค้าและผู้ที่สนใจซื้อรถยนต์ ตลอดจนกิจกรรมสนุกๆมากมายภายในบูธ Great Wall Motor ครั้งแรกในประเทศไทยกับการปรากฏโฉมอย่างเป็นทางการของ ORA Grand Cat เจ้าเหมียวพรีเมียมคูเป้ไฟฟ้า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกจากแบรนด์ ORA ซึ่งโดดเด่นยิ่งกว่าที่เคยในทุกๆมิติ ทั้งดีไซน์สปอร์ตอันโฉบเฉี่ยว เร้าใจ สมรรถนะเหนือระดับเพื่อการขับขี่ที่สนุกสนาน นวัตกรรมและเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อความปลอดภัยสูงสุด โดยมาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อน สี่ ล้อ ด้วยมอเตอร์ขับเคลื่อน สอง ตัว มอบพละกำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดรวมสูงสุด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำความเร็วระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สี่จุดสาม วินาที และวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รูปลักษณ์ภายนอก สง่างาม สะกดทุกสายตา กับความหรูหราและความทันสมัย ด้วยหลังคากระจก Glass Roof กระจังหน้าพร้อมระบบ Active Air Intake Active Air Inlet Grille สปอยเลอร์หลังไฟฟ้า Electric Rear Spoiler พร้อมเสียงท่อไอเสียสังเคราะห์เพื่อเพิ่มความสปอร์ตในการขับขี่ Exhaust Synthetic Noise นอกจากนี้ ORA Grand Cat ยังมาพร้อมกับระบบนำทางอัจฉริยะ ORA Autopilot สามจุดศูนย์ เซ็นเซอร์รอบคันถึง ยี่สิบแปด จุด และ Radar Ultrasonic สิบสอง ตัว เพื่อยกระดับความอัจฉริยะของการขับขี่ขึ้นไปอีกขั้น ภายในดูเรียบหรู ด้วยจอมัลติมีเดียทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมลำโพง Infinity สิบเอ็ด ตัว และ Amplifier แยกอิสระ เบาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า พร้อมระบบ cooling และนวดไฟฟ้า อำนวยความสะดวกสบายได้อย่างครบครัน หลังจากที่เคยปรากฏตัวสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆนักขับขี่ขาลุยในไทยเป็นครั้งแรกของโลกในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ผ่านมา แท้ง ห้าร้อย เอช อี วี กลับมาสะกดสายตาทุกคนอีกครั้งในปีนี้ เพื่อตอกย้ำความร้อนแรงใน segment เอส ยู วี ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของการผสมผสานความหรูหราสง่างาม เข้ากับสมรรถนะทรงพลัง ตามแบบฉบับของรถยนต์ขับเคลื่อน สี่ ล้อระดับ high-end เพื่อการใช้ชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยระบบส่งกำลังแบบไฮบริด สองจุดศูนย์ ที plus เก้า เอช เอ ที ให้กำลังเครื่องยนต์สูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุด หกร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ร่วมด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุด อาทิ Tank Turn ที่ช่วยให้การเลี้ยวในที่แคบเป็นไปได้อย่างง่ายดาย พร้อมด้วยระบบล็อกเฟืองไฟฟ้าด้านหน้าและด้านหลัง ที่ส่งถ่ายกำลังของล้อเพื่อช่วยป้องกันการลื่นไถล และยังมีโหมดการขับขี่แบบออฟโรดอีกมากมาย ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้อัตโนมัติตามสภาพพื้นถนน แท้ง ห้าร้อย เอช อี วี ยังโดดเด่นด้วยการออกแบบภายในลำโพงคุณภาพระดับพรีเมียม และเบาะหนังที่ให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่หรูหราเหนือระดับ ทั้งยังมีหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอกลางแบบระบบสัมผัสขนาด สิบ สี่จุดหก นิ้ว พร้อมแพลตฟอร์มช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ สามารถรับรู้ฟังก์ชันต่างๆ ตามการนำทาง เช่น ระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ระบบช่วยเหลือการเปลี่ยนเลนและการเปลี่ยนฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ และระบบช่วยหยุดรถเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ช่วยเสริมความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อเสนอและเงื่อนไขของแคมเปญ Great Wall Great Deal และ Premier Deal ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ GWM Application หรือ Official Facebook Page GWM Thailand นอกจากการจัดแสดงขบวนทัพรถยนต์หลากหลายรุ่นแล้ว Great Wall Motor ยังให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ได้เลือกซื้อสินค้าไลฟ์สไตล์และของที่ระลึกรวมถึงลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมาย และพักผ่อนหย่อนใจได้ที่ GWM Bar และ Lifestyle Lounge โดยมีน้อง Intelligence Ambassador ไอ เอ เอ็ม พร้อมให้การต้อนรับทุกท่านอย่างอบอุ่นตลอดทั้งงานสำหรับผู้ที่สนใจทดลองขับรถยนต์ All New Haval เอส ซิก Plug-in Hybrid เอส ยู วี รถยนต์ All New Haval เอส ซิก Hybrid เอส ยู วี รถยนต์ All New Haval Jolion Hybrid รถยนต์ Ora Good Cat และรถยนต์ Ora Grand Cat จี ที ท่านสามารถลงทะเบียนและทดลองขับได้ที่งานเช่นกัน
ที่ผ่านไปทั้งหมดนะครับก็คือรายละเอียดของรถต่างๆในบูธ Great Wall Motor ครับท่านใดที่สนใจนะครับเรียนเชิญครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมศกนี้ในบูธของ Great Wall Motor ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบเก้า มาชมกันนะครับ